มาชิมรสชาติกัน อืม อร่อยค่ะ มาค่ะทุกคน มาก้อยเห็ดจมูกหมูนะคะ ตั้งแต่หามาก็ยังไม่มีเวลาทำเลยจ้ะแช่ตู้เย็นเพิ่งมาต้ม ล้างเสร็จแล้วก็ต้มหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ จะมาลองชิมรสชาติว่าก้อยแล้วจะอร่อยแค่ไหน <laughs> ครั้งแรกในชีวิตค่ะ ก็จะมี พริกผงตำใหม่ๆนะคะ ข้าวคั่วตำใหม่ๆ หอมซอย เอ่อต้นหอมผักชีนะคะมะนาวแค่นี้เลยจ้ะแล้วก็เครื่องปรุงแล้วก็ง่ายๆผงชูกับน้ำปลาจ้ะ นะคะ อื่นแล้วก็ <coughs> บีบมะนาวก่อนเนาะ อ้าว ยุงเริ่มมาแล้วจ้ะทำตอนเย็น ผงชูจ้ะ น้ำปลา กะเอากะเอาก่อนเนาะจ้ะยุงก็ตอม คลุกเคล้าก่อนจ้ะ โอเคแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่เครื่องปรุง ใส่พริกผงลงไปจ้ะ โอ้ไม่รู้สามีแกจะกินด้วยหรือเปล่าแกคงอยากชิมจ้ะ สักหน่อย ก็ข้าวคั่ว หอมจ้ะ แล้วเราก็จะ ใส่ ใส่ลงไปเลยนะคะ หอม ใบผักชี หัวหอม ทอดเนื้อไว้ด้วย <laughs> เสียงทอดเนื้อ อ่ะ เคล้าให้เข้ากันจ้ะ สีอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าสามีแกจะชิมด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวขอชิมอีกสักหน่อยค่ะ โอเคไหม ก้อยเห็ดจมูกหมูจ้ะ อืม อร่อยค่ะ จะเอากรุบๆเนาะ จะบอกว่าคล้ายเห็ดหูหนูก็ไม่เชิงนะคะกรุบๆอยู่ อร่อยค่ะอร่อย เป็นเมนูเย็นนี้นะคะ แล้วก็ นี่ก็คือเอ่อ ดอกพุดจ้ะดอกพุดกับหน่อพุดนะคะเอามาต้ม วันนี้ กินลวกค่ะกินสดไปเยอะแล้ววันนี้กินลวกอือหือ กับชะอมจ้ะ นี่เป็นเมนูเย็นนี้จ้ะ อืม นี่ค่ะทุกคนอาหารเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือพระเอกของเราเนาะเมนู ก้อยจมูกหมูค่ะ <laughs> ก้อยเห็ดจมูกหมู แซ่บจ้ะแซ่บ หมูทอดจ้ะแล้วก็ หน่อพุดจ้ะ อืม อร่อยค่ะ เดี๋ยวจะกินกับแก้มคู่กินกับน้ำพริกก็ยิ่งอร่อยค่ะ แล้วก็ชะอม โอเคค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ มาค่ะ น่าทานมากค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกัน อันนี้ก็คือ ก้อยเห็ดจมูกหมูนะคะนี่ ออกจะดำไปสักหน่อยเพราะว่าเวลาเอามาไม่ได้ทำสะอาดเลยเอาใส่ตู้เย็นก็เลยเป็นแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวเราจะมากิน อ่า ก้อยเห็ดจมูกหมูนะจ๊ะ แล้วก็นี่ก็คือผักป่านะคะก็คือหน่อพุดนะคะนี่หน่อพุดดอกพุดจ้ะวันนี้ ลวกกินเพราะว่ากินสดเยอะแล้วอร่อยค่ะลวกกินเดี๋ยวจะลวกกินดูซิว่ารสชาติเป็นแบบไหนที่แรกว่าจะไม่ทำน้ำพริกแล้วค่ะแต่อดไม่ได้ มีผักก็ต้องมีน้ำพริกเนาะ แล้วก็มีหมูทอดจะให้สามีด้วย โอเคค่ะทุกคนมาค่ะมากินข้าวด้วยกัน มานะคะเดี๋ยวจะกินให้ดูสักนิดเนาะแต่ไม่โชว์หน้านะคะ มานะคะทุกคน มาค่ะเราก็มาชิมเอ่อ เห็ดก่อนเนาะเพราะว่า ไปหาเห็ดก็ต้องมาชิมให้เพื่อนๆได้กินด้วยเนาะ จะได้รู้ว่า <laughs> กินได้รอดไม่รอดยังไงก็ไปด้วยกันนะคะ หอยหอมเปรี้ยวๆนิดๆเนาะ อร่อยเลยแหละ เดี๋ยว มันปิดกันชาร์จกันได้เลย
ธรรมดาค่อย
<laughs> สามีก็กินด้วยค่ะเห็นเมียกินก็ต้องกินด้วย <laughs> เป็นอะไรก็เป็นด้วยกัน
ไม่ต้องรู้
อืม ค่ะ อุ่นอร่อยเหรอ
อือฮึ
อืม สามีก็บอกอร่อยค่ะ คราวนี้เราก็มา
อร่อยมากแซ่บแซ่บ
<laughs> คราวนี้เราก็มากิน หน่อพุดจ้ะ ไม่รู้เห็นดีหรือเปล่า แบบนี้เลยนะคะอยู่บ้านเนี่ย อืม ได้กินของป่าเลยมีความสุข อร่อยค่ะ อร่อยกว่าหน่อกระทือที่ไปเก็บมาอันนั้นจะออกขมสักหน่อย หรือว่าไปเก็บกระทืออื่นก็ไม่รู้ แต่ก็กินค่ะ <laughs> รอดอยู่ โอเคนะคะทุกคน ขอทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ